ทำไมต้องทำแบบนี้นะคุณยาย เราสงสัยคุณยายช่วยตอบที why นู่น why นั่น why นั้น why นี่สงสัยแต่ละทีก็ why why
ถ้าหนูไม่รู้ยายจะตอบให้ หากสงสัยฟังให้เข้าใจ หนูจะปิ๊งไอเดียกระจาย เดี๋ยวยายตอบให้จะได้เลิกถาม Why why
Why?
ยายจ๋า
จ๋า
หลานถามได้
ยายตอบได้ เสนอตอน
กบอบอบ
อบอบ
อบอบ
พอถึงวันหยุด แทนที่จะได้ออกไปเที่ยว ฝนก็ดันมาตกทุกทีเลย
อย่างเข้าเดือนหกฝนก็ตกพรำพรำกบมันก็ร้องงึมงำระงมไปทั่วท้องนา
แล้วทำไม กบต้องร้องงึมงำงึมงำล่ะคะยาย
ที่กบมันร้องงึมงำหรืออบอบในช่วงฤดูฝนเนี่ย ก็เพราะกบ รับรู้ได้ถึงความชื้นที่ฝนกำลังจะตก ก็เลยส่งเสียงร้อง ส่งสัญญาณหากันเตรียมออกหาอาหาร แล้วก็ เรียกร้องความสนใจจากตัวเมียด้วย
ถึงว่าพอฝนตกทีไรเสียงกบร้องกันรอบบ้านเลยอะครับ
นี่ก็เป็นความรู้ใหม่อีกแล้ว เดี๋ยวหนูจุ้นจะบันทึก แล้วก็ทำคอนเทนต์คลิปเกี่ยวกับเดือนกบและฤดูฝนให้เพื่อนๆในโลกโซเชียลฟังกัน
โอ้ดีเยี่ยมมากๆเลยจ้าหนูจุ้นเดี๋ยวยายจะช่วยหาข้อมูลเพิ่มเติมให้นะ เอางี้นะถ้าเราเล่าเรื่องกบเฉยๆไม่มีภาพประกอบ อาจจะไม่สนุกเท่าไหร่อ่ะ งั้นยายจะมาสอนทำกบเลยดีไหมอ่ะเด็กๆจะได้มีกิจกรรมทำตามและได้ความรู้ไปด้วยนะ
ดีเลยค่ะยายแจ๋ว แล้วจะเริ่มยังไงดีล่ะคะ
ก็เริ่มจากเด็กๆไปหาเศษกระดาษหรือกระดาษสีเหลือใช้มาก่อน กระดาษไม่ต้องแข็งมากนะคะ เอาแบบพับง่ายๆอ่ะ
โชคมีกระดาษทิชชู่ใช้แล้วด้วย
โอ้ยนั่นก็เบาเปื่อยยุ่ยเกินไปอ่ะโชคและก็หยีใช้แล้วด้วยอ่ะเอาไปทิ้งเดี๋ยวนี้เลยไปสกปรก
นี่ครับจำไมมีเศษกระดาษเหลือ
หนูจุ้นมีกระดาษสีสดใส มีมาฝากโชคด้วยเอาไปเลย
งั้นเรามาเข้าช่วงสาธิตทำกบกระดาษกระโดดกันดีกว่าค่ะเด็กๆ
เย้
เย้
เริ่มแรกเราเอากระดาษมาตัดหรือฉีกให้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสอ๋อถ้าจะตัดกระดาษให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยใช้กรรไกรตัดนะคะเดี๋ยวกรรไกรจะบาดหรือตัดโดนนิ้วเข้าอ่ะเสร็จแล้วก็พับครึ่งแบบนี้ค่ะ ต่อมาก็พับอีกครึ่งแบบนี้กระดาษแข็งก็จะพับยากหน่อยเสร็จแล้วก็เปิดแล้วพับครึ่งลงมาแล้วก็เปิดขึ้น ต่อมาก็พับครึ่งแนวทะแยงเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ทั้งสองข้างนะคะแบบนี้ค่ะเด็กๆทำตามนะคะ เห็นรอยไหม เสร็จแล้วให้พับครึ่งช่วงบนกลับไปอีกทีจะดีมาก หลังจากนั้นก็พับสองข้างดันเข้ามาแบบนี้ แล้วดึงส่วนบนลงมาเราก็จะได้หัวกบแล้วค่ะ แล้วเราก็พับขากบทั้งสองข้างขึ้นไปแบบนี้ ส่วนข้างล่าง พับกระดาษข้างล่างขึ้นไปชนด้านบน ต่อมาพับด้านข้างเข้ามาประจบกันตรงกลางแบบนี้ทั้งสองข้างเลยนะคะ อ่ะค่อยๆทำนะคะเด็กๆต่อมาก็พับข้างล่างขึ้นไปแบบนี้แล้วพับมุมขวาบนและซ้ายบนลงมาเป็นขากบเสร็จแล้วดูดีๆนะคะ เราจะรวบมุมทั้งสองข้างให้เป็นขากบแบบนี้ค่ะ แล้วก็ดึงออกมาแบบนี้ แล้วพับขาลงมาทีนี้พับขาเฉียงเฉียงขึ้นบน เสร็จแล้วก็พับกลับขึ้นไป แล้วก็พับครึ่งลงมา แค่นี้ล่ะค่ะเราก็ได้ตัวกบแล้วทีนี้ก็เขียนลูกตากบหน่อยแล้วเราก็เอามากดตรงก้นกบแบบนี้ก็จะกระโดดได้แล้ว
เย้ ของจำไมกระโดดได้ด้วยอ่ะ เรามาพับกบกระโดดแข่งกันดีกว่า ใครกระโดดได้ไกลกว่าคนนั้นไม่ต้องล้างจาน
ได้เลยได้เลย หนูจุ้นแพ้แน่นอนโชคไม่ได้ล้างจานแน่แน่
ยายว่าหนูจุ้นทำคอนเทนต์สอนพับกบด้วยก็ดีนะคะ
ดีค่ะ งั้นเดี๋ยวหนูจุ้นไปเตรียมกระดาษสีสวยๆก่อนนะคะ โชคสุดหล่อโชคมาเป็นตากล้องให้หนูจุ้นด้วยนะ
แหมแหม ทีเนี้ยมาปากหวานเลยนะก็ได้ เดี๋ยวโชคช่วยถ่ายให้
เดี๋ยวจำไมช่วยตัดต่อให้โอเคปะ
โอเคเลย
<laughs> เด็กๆคะ วันนี้ได้ทั้งความรู้และวิชาศิลปะประดิษฐ์เลยนะคะ ไปลองทำกันดูแก้เหงาได้นะคะเด็กๆเพราะโลกนี้น่ะ ยังมีอะไรอะไรให้เราเรียนรู้กันอีกเยอะเลยล่ะค่ะ เด็กๆ
ลองกางแขนดูหุบแขนเข้ามาลองกางแขนดูหุบแขนเข้ามา
ลองกางแขนดูหุบแขนเข้ามาลองกางแขนดูหุบแขนเข้ามา
อยากให้รู้ว่า โลกนี้ช่างกว้างใหญ่ ลองกางแขนดูหุบแขนเข้ามาลองกางแขนดูหุบแขนเข้ามา
ลองกางแขนดูหุบแขนเข้ามาลองกางแขนดูหุบแขนเข้ามา
ทุกสิ่งในโลกความรู้นั่นไงเรียนรู้ให้ไว มากมายล้นเหลืออะไรไม่รู้ค้นดูไม่เบื่อแล้วเราจะเชื่อมันเพียรเรียนเอ่ยลองกางแขนดูหุบแขนเข้ามาลองกางแขนดูหุบแขนเข้ามา
ลองกางแขนดูหุบแขนเข้ามาลองกางแขนดูหุบแขนเข้ามา
อยากให้รู้ว่า โลกนี้ช่างกว้างใหญ่ ลองกางแขนดูหุบแขนเข้ามาลองกางแขนดูหุบแขนเข้ามา